สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวศึกวังค้างคาวนะครับชุดนี้8เล่มครับเล่มนี้เป็นเล่มที่5แล้วก็เป็นผลงานของโกเล้งการแปลของท่านน นพรัตน์ครับกับตอนเดียวกันครับศึกวังค้างคาวอยู่ในตอนสุดท้ายของใต้เงามัจจุราชนะครับผลงานการแปลของท่านว ณ เมืองลุงนะต่อกันเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยเกาจื้อเชียงก็มาสารภาพนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสนิทของแม่ทัพหิมซึ่งมาสืบสวนหรือว่าติดตามทองคำที่ถูกปล้นไปนะครับเป็นเงินหลวงแล้วก็ต้องการที่จะจับฆาตกรหรือคนร้ายในคดีนั้นให้ได้นะครับแล้วก็กำชับกับโอทิฮวยว่าอย่าเพิ่งไปบอกใครนะวันต่อมาครับเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายไม่มีใครพบว่าไฮคัวเทียนหายไปไหนนะครับและในระหว่างนี้ก็มีลูกเรืออีกหลายคนนะครับที่ถูกสังหารไปตอนนี้คนบนเรือนะครับได้แต่ระแวงกันไประแวงกันมานะครับโดยเฉพาะเต็งปังเกาจื้อเฉียงแล้วก็กงซุนเกียบอื้อเนี่ยถูกต้องสงสัยมากที่สุดในขณะที่จะกินข้าวกันนะครับเต็งปังครับกลับพูดขึ้นมาว่าตอนช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งจัดงานประลองดื่มสุราระหว่างโอที่ฮวยกับกิมเล้งจือเลยนะเพราะสถานการณ์มันดูไม่ค่อยดีแต่ปรากฏว่ามันยิ่งเตือนยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุครับทำให้กิมเล้งจือนึกขึ้นได้ครับว่าเอ้ยต้องประลองดื่มสุรากับโอที่ฮวยนี่นะก็เลยให้เตียซาไปเอาเหล้ามาอีกนะครับขณะที่กิมเล้งจือกับโอที่ฮวยคราวนี้นะครับไม่พลาดที่จะประลองดื่มสุรากันชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็เลยให้เตียซาครับเอาห่อผ้าเนี่ยมาให้เต็งปังดูเต็งปังยื่นมือช้าๆครับเห็นห่อผ้าเนี่ยก็รู้สึกมีพิรุธเล็กน้อยนะครับตอนนั้นเนี่ยนอกจากโอที่ฮวยกับกิมเล้งจือที่ประลองสุราอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยล้วนหันมามองกันเป็นตาเดียวเลยครับชอลิ้วเฮียงก็พบว่าเต็งปังเนี่ยเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายด้วยเพราะว่ายื่นมือซ้ายมารับห่อผ้าเต็งปังก็เลยสารภาพว่าข้าเนี่ยถนัดทั้งสองมือเมื่อเต็งปังแก้ห่อผ้านั้นออกครับปรากฏว่าเป็นชุดคลุมของตัวเองชุดยาวนะครับแล้วก็เปื้อนเลือดก็ไม่ได้มีสีหน้าผิดปกติอะไรนะตอนนี้กลับบอกว่าจริงๆเนี่ยไอ้แบบนี้คนใกล้ตัวที่พักห้องเดียวกันกับตนเนี่ยก็อาจจะสามารถขโมยชุดออกไปก่อการร้ายนี่ก็ได้พูดแบบนี้ก็เป็นการให้ร้ายเกาจื้อเชียงชัดๆนะครับเกาจื้อเชียงก็ออกปากแบบไม่พอใจนะลุกขึ้นจะไปหาเรื่องกงซุนเกียบอื้อเนี่ยก็เลยมาห้ามไว้ว่าเลือดที่เปื้อนเนี่ยเป็นเลือดของเหยี่ยวสมุทรโดดเดี่ยวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อย่าพึ่งใจร้อนอย่าพึ่งทะเลาะกันเกาจื้อเฉียงเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะมาคารวะสุราท่านไง เต็งปังก็แค่นั้นเองอย่าคิดมากเกาจื้อเฉียงเนี่ยได้คืนสติมานิดหน่อยครับก็เลยสงบจิตสงบใจได้แล้วก็เลยยกเหล้ามาคารวะกับเต็งปังเนี่ยหนึ่งจอกเต็งปังก็ดื่มสุราในจอกตัวเองนะครับแล้วก็ล้มลงชอลิ้วเฮียงรีบเข้าไปดูปรากฏว่าเต็งปังถูกพิษก่อนตายเต็งปังนะครับบอกว่าสั่งเสียว่าตัวเองเนี่ยมีแม่ที่ชราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะไหว้วานชอลิ้วเฮียงนะให้ส่งศพคืนแผ่นดินใหญ่ด้วยคือจะเอาศพเนี่ยไปฝังไว้ที่บ้านเกาจื้อเฉียงบอกเฮ้ยตายได้ยังไงเนี่ยข้าไม่ได้เป็นคนแพร่พิษนะแล้วข้าก็ไม่ได้เป็นคนออกความคิดเรื่องที่ว่าจะไปคารวะเหล้ากับเต็งปังด้วยคนที่บอกเนี่ยเป็นกงซุนเกียบอื้อนะกงซุนเกียบอื้อบอกข้าเนี่ยอยู่ไกลจอกเหล้าที่ท่านถือทั้งเยอะข้าจะเป็นคนวางยาได้ยังไงตอนนี้บอกว่าไม่ใช่ท่านทั้งสองคนหรอกจอกเหล้าเนี่ยเป็นจอกเหล้าของเต็งปังและเต็งปังเนี่ยดื่มเหล้าจอกเนี้ยเนี่ยมาหลายครั้งละหลายจอกแล้วในวันนี้เนี่ยแต่ตอนแรกไม่แสดงอาการออกมาเพราะว่ายาพิษเนี่ยมันถูกทาไว้ภายในของจอกเพราะฉะนั้นตอนแรกที่โดนสุราเนี่ยมันก็เลยยังไม่ละลายเผอิญมันเป็นจอกนั้นพอดีก็คือคนร้ายเนี่ยทายาพิษไว้ในจอกหนำซ้ำคนร้ายเนี่ยไม่เจาะจงว่าเป็นใครที่จะถือจอกเหล้าจอกนี้ในวันนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการที่ฆาตกรเนี่ยฆ่าใครโดยไม่เจาะจงถือว่าอันตรายเป็นอย่างมากสำหรับทุกคนพูดถึงตรงนี้นะครับโอทิฮวยก็ล้มฟาดลงไปทันทีการล้มฟาดของโอทิฮวยครับไม่ได้ถูกยาพิษอย่าเข้าใจผิดในที่สุดโอทิฮวยเนี่ยก็เมาหลับไปจนได้นะครับก็เลยถูกหามกลับมาที่ห้องชอลิ้วเฮียงกับเตียซานะครับก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่าคนที่ไม่ควรจะตายเนี่ยก็กลับมาตายหมายถึงเต็งปังเนี่ยตายไปเพราะว่าเต็งปังเนี่ยจากการวิเคราะห์ของชอลิ้วเฮียงแล้วว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นฆาตกรได้มากที่สุดเลยนะแล้วก็อาจเป็นคนที่ฝึกฝ่ามือซ้ายชาติได้ทั้งมือซ้ายมือขวาได้อย่างคล่องแคล่วโอกาสที่จะฆ่าคนก็เป็นไปได้มากที่สุดเสื้อเปื้อนเลือดเนี่ยก็ฟ้องไปที่ว่าเป็นของของเต็งปังนะแต่ตอนนี้เต็งปังดันมาตายซะเนี่ยเหตุผลในการฆ่าคนเนี่ยจริงๆเนี่ยคุยกันนะว่ามันมีหลายอย่างนะสาเหตุในการฆ่าคนเนี่ยก็คือเรื่องความรักเรื่องความล้างแค้นเรื่องเงินทองแล้วก็ฆ่าปิดปากเตียซาก็ถามว่าแล้วเต็งปังเนี่ยจะมาฆ่าปิดปากคนอื่นเนี่ยทำไมชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าดูแล้วเนี่ยนะเต็งปังเนี่ยคงไม่อยากให้ใครเนี่ยไปถึงดินแดนละลายทองแต่ว่าห้ามหรือว่าขัดขวางการที่จะไปเนี่ยของผู้อื่นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดกงซุนเกียบอื้อเนี่ยไม่มากับเต็งปังนะเขาก็ต้องจ้างเตียซานำเรือไปอยู่ดีถูกป่ะความเป็นไปได้คือเต็งปังเนี่ยก็เลยจัดให้ทุกคนที่ต้องการจะไปดินแดนละลายทองเนี่ยมารวมกันอยู่บนเรือเดียวจะได้ฆ่าทิ้งทีละคนหรือกำจัดได้อย่างง่ายดายเตียซาก็บอกว่าทุกคนบนเรือลำนี้เนี่ยคนที่มีสมบัติก็เป็นแค่กงซุนเกียบอื้อนะถึงกิมเล้งจือกับไฮโคเทียนมีเงินก็ไม่ได้พกติดตัวมานะจะฆ่า ชิงเงินเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆแหละตอนนี้คนที่ดูน่าสงสัยคนต่อไปเนี่ยก็เหลือแค่เกาจื้อเฉียงกับกงซุนเกียบอื้อสองคนเท่านั้นอยู่ๆครับพูดถึงโจโฉโจโฉก็มาคราวนี้พูดถึงกงซุนเกียบอื้อครับกงซุนเกียบอื้อก็มาเคาะประตูหน้าห้องอยู่ครับแล้วก็เดินเข้ามาคุยกับชอลิ้วเฮียงว่าที่ตนเนี่ยมาภาคกลางแห่งนี้นอกจากจะมาตามหาดินแดนละลายทองแล้วเนี่ยยังมาตามหาคนผู้หนึ่งอีกด้วยครับคือเกาจื้อเฉียงแล้วก็ถามชอลิ้วเฮียงว่าจำตนเองได้หรือยังชอลิ้วเฮียงก็ตาเป็นประกายเลยครับเหมือนว่าจะนึกออกว่ากงซุนเกียบอื้อเนี่ยเป็นใครอยู่ๆเกาจื้อเฉียงก็ร้องออกมาจากด้านภายนอกนะครับทั้งหมดก็เลยวิ่งตามเสียงไปปรากฏว่าเกาจื้อเฉียงได้รับบาดเจ็บครับโดนมีดเนี่ยปักอยู่ที่หัวไหล่เลยบอกว่าถูกลอบทำร้ายแล้วก็คนร้ายเนี่ยวิ่งไปทางห้องของกงซุนเกียบอื้อเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นเทียนไขขาวผู้ติดตามของกงซุนเกียบอื้อกงซุนเกียบอื้อก็ไม่ได้พูดอะไรติดตามเดินตามพวกนี้ออกมาไปถึงหน้าห้องไปถึงห้องของกงซุนเกียบอื้อเนี่ยเปิดประตูไปไม่พบคนกงซุนเกียบอื้อถึงจะอ้าปากบอกว่าเทียนไขขาวเนี่ยเราใช้ให้อยู่เป็นเพื่อนกับแม่นางกิมเล้งจือแล้วก็อยู่กับพวกลูกเรือด้วยเพราะว่ากิมเล้งจือก็เมาไม่ต่างอะไรกับโอทิฮวยนะเมื่อไปถึงห้องพักของกิมเล้งจือครับก็พบว่ามีลูกเรือคนอื่นอยู่ด้วยแล้วก็มีเทียนไขขาวอยู่ด้วยลูกเรือก็บอกว่าเทียนไขขาวไม่ได้ไปไหนอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาจื้อเฉียงทำหน้าไม่ถูกเลยทีเดียวเตียสาบอกว่างั้นคนที่ทำร้ายเกาจื้อเฉียงเป็นใครหรือว่านอกจากพวกเราที่เหลือ7คนแล้วเนี่ยยังมีคนที่8อยู่บนเรือนี้อีกด้วยจริงๆอย่างที่ว่าครับนอกจากพวกชอลิ้วเฮียง7คนแล้วเนี่ยคนอื่นๆก็คือลูกเรืออีกนับ10คนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าฆาตกรเนี่ยแฝงอยู่ในกลุ่มลูกเรือนี้ทันใดนั้นครับเสียงของโอทิฮวยที่อยู่ในห้องก็ดังขึ้นมานะครับทั้งหมดก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่ห้องโอทิฮวยเนี่ยก็นั่งหอบหายใจอยู่เลยครับบนเตียงแล้วก็บอกว่าตะเกียมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายดีนะที่ตนเนี่ยใกล้ที่จะสางแล้วแต่จริงๆอ่ะขี้เกียจจะลืมตาคนร้ายก็เดินมาเรียกนะว่าโอทิฮวยโอทิฮวยเบาๆนะแต่โอทิฮวยอยากนอนต่อก็เลยแกล้งหลับตาทำเป็นไม่ได้ยินซะอยู่ๆคนร้ายก็เข้ามาบีบคอโอทิฮวยนะโอทิฮวยก็เลยดิ้นรนแล้วก็กระชากหน้ากากของคนร้ายได้ก็เห็นเต็มตานะก็เลยต่อยคนร้ายได้กระเด็นไปที่เตียงฝั่งตรงข้ามแล้วคนร้ายก็หายไปโอทิฮวยบอกว่าคนที่เข้ามาบีบคอตัวเองเนี่ยคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยเต็งปังนี่เห็นเต็มตาเลยเตียสาวบอกเฮ้ยตาฝาดจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเต็งปังเนี่ยตายไปแล้วตายไปยังไม่ถึง3ชั่วยามนี่เลยโอทิฮวยก็มองไปที่เกาจื้อเฉียงครับเกาจื้อเฉียงพยักหน้าทำให้โอทิฮวยเนี่ยได้แต่งุนงงครับว่าตะกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเกาจื้อเฉียงเนี่ยก็พูดออกมาว่ารู้แล้วคนร้ายเนี่ยหรือฆาตกรเนี่ยเป็นใครคนร้ายต้องแฝงตัวอยู่ในกลุ่มลูกเรือนี่แหละเพราะคนที่เข้าใกล้สุราได้เนี่ยก็มีแต่ลูกเรือชอลิ้วเฮียงก็น่าเป็นไปได้เกาจื้อเฉียงก็เลยบอกว่าในห้องของ ไฮคัวเทียนเนี่ยน่าจะมีบันทึกประวัติของลูกเรือนะว่ามีกี่คนชื่ออะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยจะไปเช็คว่ามีชื่อตามที่ไฮคัวเทียนทำประวัติไว้หรือเปล่าทั้งหมดก็เลยแยกย้ายไปครับเพราะว่าเรือมันใหญ่ก็แยกย้ายไปคนสองคนแล้วก็ไปสอบถามว่าชื่ออะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทั้งหมดแยกย้ายไปตรวจสอบอย่างที่ผมบอกทั้งห้องนอนลูกเรือห้องครัวสะพานเดินเรือดาดฟ้าเรือรอบเรือทั้งหมดปรากฏว่าลูกเรือที่เหลือทั้งหมดถูกฝ่ามือทรายชาติสังหารจนหมดสิ้นแล้วชอลิ้วเฮียงเตียซาโอที่หวยกงซุนเกียบอื้อกลับมาพบกันแต่เกาจื้อเฉียงหายสาบสูญไปไม่มีคนพบเห็นดังนั้นโอทิฮวยเชื่อว่ากงซุนเกียบอื้อฉวยโอกาสตอนที่ทุกคนต้องแยกย้ายกันไปสืบว่าลูกเรือคนไหนเนี่ยชื่ออะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยลอบสังหารเกาจื้อเฉียงไปเรียบร้อยแล้วชอลิ้วเฮียงก็แปลกใจครับว่าอยู่ๆโอทิฮวยเนี่ยทำไมถึงคิดแบบนั้นโอทิฮวยก็เลยเล่าว่าเกาจื้อเฉียงอ่ะบอกว่าเป็นคนสนิทของแม่ทัพหิมเกิดคดีปล้นเงินหลวงแล้วก็มีการฆ่ากันทหารถึง120 คนเนี่ยแล้วก็เกาจื้อเฉียงก็เลยตามมาสืบหาเงินหลวงที่หายไปแล้วคนร้ายเนี่ยเกาจื้อเฉียงบอกเลยว่าคือกงซุนเกียบอื้อกงซุนเกียบอื้อก็เลยพูดขึ้นมาครับบอกว่าโชคดีจริงๆเลยนะที่ว่าชอลิ้วเฮียงอะรู้ว่าตนเองเนี่ยจริงๆเป็นใครมิฉะนั้นเนี่ยจะต้องถูกต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรหมายเลขหนึ่งแน่ๆเลยแล้วกงซุนเกียบอื้อก็เลยถอดผมปลอมออกถอดหมวกหนำซ้ำยังถอดใบหูออกอีกใบหูก็ยังปลอมเลยกงซุนเกียบอื้อคนนี้นะครับกลับเป็นเอ็งบ้วนหลีเหยี่ยวล้านมือปราบอันดับหนึ่งของแผ่นดินฉายาหูทิพย์สีขาวเอ็งบ้วนลีครับก็เลยเล่าความจริงของฝั่งตนบ้างครับก็เลยบอกว่าตนเนี่ยกับเทียนไขขาวเนี่ยซึ่งชื่อจริงๆของเทียนไขขาวคือแปะลักแปะลักคนนี้ต่างหากครับที่เป็นคนสนิทของแม่ทัพหิมตัวจริงแล้วก็ตามสืบคดีเงินหลวงมาถึงที่นี่ไม่คิดว่าจะพบเกาจื้อเฉียงบนเรือนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยพบคนร้ายแต่จำเสียงได้ทำไมจำเสียงได้ที่มั่นใจเนี่ยว่าเป็นเกาจื้อเฉียงและจำเสียงได้เป็นเพราะว่าเมียน้อยของแม่ทัพหิมที่ว่าเป็นนางรำเต้นกินรำกินนะครับมีความสามารถพิเศษนะครับสามารถลอกเลียนเสียงใครก็ได้เสียงนักร้องอะไรเขาก็มีการใช้โทนเสียงนะมีการลอกเลียนเสียงเกิดขึ้นปรากฏว่าเมียน้อยของแม่ทัพหิมคนนี้เนี่ยสามารถเลียนเสียงเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนางเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตมาจริงๆแล้วก็จำเสียงคนร้ายนั้นได้ก็เลยมาพูดให้เอ็งบ้วนลีฟังเอ็งบ้วนลีเนี่ยหูทิพย์สีขาวไม่ได้มาง่ายๆครับฉายานี้ก็คือฟังแล้วไม่ลืมนะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้ยินเสียงเกาจื้อเฉียงพูดบนเรือแห่งนี้เนี่ยทำให้เอ็งบ้วนลีจำได้นะครับว่าเป็นคนร้ายที่เมียน้อยแม่ทัพหิมเนี่ยเคยพูดไว้แล้วก็เล่าว่าก่อนที่จะมาเรือลำนี้เนี่ยก่อนที่จะมาเจอกับพวกชอลิ้วเฮียงเนี่ยใจจริงเนี่ยก็ตั้งใจที่ไปหาชอลิ้วเฮียงที่เรือสำราญอยู่แล้วแต่ไปกับไม่เจอชอลิ้วเฮียงครับเจอส สาวๆทั้ง3คนครับโซยงยงลีอังซิวแล้วก็ซ่งเตียมยีนะครับทั้ง3คนเนี่ยก็เลยช่วยกันแปลงโฉมให้กับเองบ้วนลีกลายเป็นกงซุนเกียบอือดังนั้นเนี่ยการที่เกาจื้อเฉียงถูกมีดปักหัวไหล่เนี่ยก็น่าจะเป็นเกาจื้อเฉียงเนี่ยสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองนะโอที่ฮวยก็เลยทำเสียงอ่อยๆนะครับถึงแม้ว่าเกาจื้อเฉียงจะเป็นคนร้ายปล้นเงินนะครับแต่ชั่วโมงนี้เนี่ยก็ยังเชื่ออีกนะครับว่าเกาจื้อเฉียงคงไม่ใช่ฆาตกรเพราะไหนจะมีไข่มุกใช่ไหมของกิมเล้งจือที่ถูกพบข้างบนศพของยามหน้าห้องเก็บของนั้นแล้วตอนนั้นครับกิมเล้งจือก็เดินเข้ามาในห้องก็บอกว่าใช่ไข่มุกนั่นแหละเป็นของข้าจริงๆวันนั้นข้าเห็นคนร้ายเนี่ยลงไปที่ห้องเก็บของแล้วก็ได้ยินเสียงคนล้มก็หมายถึงยามเนี่ยถูกคนร้ายสังหารก็เลยจะวิ่งเข้าไปดูแต่ไม่เจอคนร้ายแล้วแล้วก็สับเพร่านะทำไข่มุกตกแค่นั้นเองตอนลิ้วเฮียงก็เลยนึกขึ้นมาได้นะครับอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยดูแล้วคนร้ายซ่อนตัวอยู่ที่ไหนตอนลิ้วเฮียงพาทุกคนกลับมาที่ห้องนอนของตนกับโอที่ฮวยนะครับแล้วก็เตียซาในห้องอย่างที่เคยบอกไว้ว่ามันมี2เตียงไม่นานครับชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็ไปสเปะสปะปรับนู่นปรับนี่พยายามสำรวจเตียงฝั่งที่โอที่ฮวยเล่าว่าซัดเต็งปังเนี่ยมาตกที่เตียงนี้ก็เจอจริงครับมันเป็นประตูกลนะครับอยู่บนเตียงทางลับนี้เนี่ยชอลิ้วเฮียงเนี่ยพูดเลยนะครับว่าห้องเนี้ยต้องพาเราเนี่ยไปสู่ห้องเก็บเสบียงแน่ๆทั้งหมดเดินตามห้องลับมาครับไปโผล่ที่ห้องเก็บเสบียงหรือห้องเก็บสินค้านั่นจริงๆห้องที่มีโลงศพตั้งอยู่6โลงนั่นแหละโลงศพยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับโอที่หวยก็เปิดโลงเลยว่าจะหาเต็งปังเจอไหมปรากฏในโลงศพทั้ง6ครับไม่พบศพของเต็งปังแต่ในโลงศพกลับมีชื่อชอลิ้วเฮียงโอที่ฮวยเตียซากิมเล้งจือเอ็งบ้วนลีแปะลักแสดงว่าเกาจื้อเฉียงเนี่ยต้องเคยบอกเต็งปังนะครับว่ากงซุนเอียบจื้อเนี่ยคือเอ็งบ้วนลีเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมีชื่อจริงของกงซุนเอียบจื้ออยู่ในโลงศพใบหนึ่งด้วยและตอนนี้ทั้งสองน่าจะร่วมมือกันแล้วชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนที่เดินสำรวจตะกี้เนี่ยล่าสุดที่เดินมาเนี่ยสังเกตเห็นว่าเรือลำเล็กที่อยู่บนดาดฟ้าเรือเนี่ยมันหายไปแล้วเชื่อว่าทั้งสองคนน่าจะเอาเรือลำเล็กเนี่ยหนีไปจากเรือลำใหญ่ตอนนี้แล้วชอลิ้วเฮียงเล่าต่ออีกว่าตอนนี้น่ะเบาะแสสำคัญที่สุดเนี่ยคือดินแดนละลายทองซึ่งเป็นเหตุทำให้เต็งปังเนี่ยอยากให้ผู้ที่อยากจะไปเนี่ยมารวมตัวกันบนเรือลำเดียวกันแล้วก็ฆ่าทิ้งโดยที่เมื่ออยู่กลางทะเลแล้วเนี่ยพวกเราก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีไปไหนได้อีกคนที่จะสามารถให้เบาะแสตอนนี้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือกิมเล้งจือชอลิ้วเฮียงเลยถามกิมเล้งจือไปจริงตรงๆเลยนะว่าเคยไปที่ดินแดนละลายทองแห่งนี้ใช่ไหมแล้วก็เพชรกระบี่13ท่าลมเฉื่อยฉิวเนี่ยเกี่ยวข้องกับดินแดนละลายทองใช่หรือไม่กิมเล้งจือครับก็จำนนยอมรับมาว่าใช่ เคยไปดินแดนละลายทอง ดินแดนนี้หรือสถานที่เนี่ยไม่ได้สวยงาม ไม่ได้สงบสุขอย่างที่ทุกคนได้ยินหรือเข้าใจนะมันเป็นสถานที่ที่มีไว้ซื้อขายความลับและเพลงกระบี่นี้ตนเองก็ซื้อมาจากที่นั่นด้วยและผู้ที่ขายให้กำชับเลยนะว่าอย่าใช้พร่ำเพรื่อมิฉะนั้นจะถูกทวงคืนดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อพบกับเต็งปังแล้วเนี่ยตนถึงยอมทำตามที่เต็งปังเนี่ยสั่งชอลิ้วเฮียงก็อธิบายต่อครับว่าการที่เต็งปังหรือว่าไฮโคเทียนเนี่ยเอาโลงศพ6โลงเนี่ยขึ้นมาไว้บนเรือเพื่อต้องการให้พวกเราเนี่ยระแวงกันเองนะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าตอนที่เต็งปังอยู่ๆตายไปเนี่ยก็งงอยู่พักใหญ่เหมือนกันแต่ก็มาสะดุดกับคำสั่งเสียของเต็งปังนะว่าให้นำศพคืนสู่มาตุภูมิคืนสู่แผ่นดินใหญ่เหมือนว่าถ้าเต็งปังตายลงไปเนี่ยกลัวว่าพวกเราเนี่ยจะทำพิธีศพเนี่ยคือการเอาศพของเต็งปังเนี่ยทิ้งลงทะเลไม่เช่นนั้นเนี่ยเต็งปังก็อาจจะตายจริงๆก็ได้ก็เลยมาสั่งเสียว่าให้เอาศพเนี่ยมาเก็บไว้ที่โลงถูกป่ะแผนนี้กลับมาเสียเพราะว่าโอทิฮวยดันทะลึ่งฟื้นขึ้นมานะว่าเต็งปังเนี่ยประเมินการดื่มสุราของโอทิฮวยเนี่ยต่ำไปจริงๆแปะลักก็เลยถามว่าต่อให้เอาเรือลำเล็กไปได้เนี่ยมันจะหนีไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวเองบ้วนลีก็เลยบอกว่ามันกล้าเอาเรือลำเล็กออกไปเนี่ยแสดงว่าได้นัดแนะกับพรรคพวกเอาเรือใหญ่มารับในบริเวณใกล้เคียงนี้แล้วชอลิ้วเฮียงก็เลยกล่าวต่อสนับสนุนไปอีกนะว่ามันกล้าทิ้งเรือลำใหญ่ไว้ให้กับพวกเราเป็นเพราะว่ามั่นใจว่าพวกเราไม่สามารถจะเอาชีวิตรอดไปได้เพราะอะไรเพราะเรือลำใหญ่เนี่ยมีคนเหลืออยู่ไม่กี่คนเนี่ยคงไม่สามารถที่จะบังคับคัดท้ายเรือหรือว่าชักใบเรือไปได้แค่ไหนเพราะว่าคนไม่พอแล้วก็อาหารและเครื่องดื่มเชื่อเลยว่าณตอนนี้เนี่ยในห้องเสบียงเราไม่น่าที่จะกินอะไรได้อีกแล้วมันก็กะให้เราเนี่ยลอยเรือแล้วก็ตายไปเองกิมเล้งจือครับด้วยความที่เป็นคุณหนูนะครับไม่เคยออกมาสู่ยุทธภพบ่อยเท่าไหร่ก็เลยบอกอ้าวไม่มีน้ำเนี่ยเราก็เอาน้ำทะเลมากินดิเองบ้วนลีนี่ก็แบบมองแบบอเนจอนาถก็บอกว่าน้ำทะเลมันกินได้ยังไงดีไม่ดีเนี่ยมีการมึนขึ้นเหียนอาเจียนเนี่ยจะหนักไปกว่าเก่าอีกนะไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยกิมเล้งจือก็หงุดหงิดงอนแง่นนะครับก็หันไปเห็นหีบหนังสีดำนะครับที่เกาที่เฉียงเนี่ยถือไว้ตลอดเวลาอยู่มุมห้องทั้งหมดก็ลงความเห็นว่าในหีบเนี่ยไม่น่าเป็นเพชรนิลจินดาหรอกไม่งั้นเกาที่เฉียงก็ไม่น่าจะทิ้งไว้ก็เลยให้ระวังในการที่จะเปิดหีบใบนี้แปะลักทำท่าที่จะไปเปิดเองครับชอที่เฉียงบอกเฮ้ยไม่ต้องเอาถอยมาถอยมาถอยมาขอยืมมีดหน่อยเพื่อที่จะไปเปิดให้มีระยะชอลิ้วเฮียงก็เลยใช้กำลังภายในครับใช้มีดเนี่ยฟันไปที่กุญแจที่มันล็อกอยู่ที่หีบเนี่ย2ใบทำลายลงทันใดนั้นครับก็มีเสียงระเบิดขึ้นครับตอนนี้เหล่าซือขอเล่าก็ขอไปก่อนสำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็มาติดตามกันในตอนต่อไปครับกับชอลิ้วเฮียงศึกวังค้างคาวครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ